ครับสวัสดีครับวันนี้ผมVUTICHAIครับ ว่างๆวันนี้เห็นวงจรนี่มีก็ลองทำดูครับ เป็นการเพิ่มสัญญาณพลัน ให้กับวงจร NE55 ให้มันแรงขึ้นฮะ เป็นความถี่ตัวเดียวนะแต่สัญญาณจะแรงขึ้นฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะแรงจริงไหมฮะ ครับมาดูกันครับ ไม่ได้ทำนานฮะวันนี้จะมาดูนะฮะ นี่ฮะเปิดเรียบร้อยครับเครื่อง อยู่ที่ ใช้1 millisec ครับ ผมไม่รู้ความหมายเท่าไหร่ฮะมาดูว่ามันเพิ่มสัญญาณจริงไหมฮะใช้ NE55 2ตัวฮะนี่1ตัวฮะ อันนี้ตัวที่1ฮะตัวนี้เป็นตัวขับที่ใช้ฟื้นฟูแบต อันนี้มีเฟสอยู่8ตัวฮะ ดูนะฮะ อันนี้สาย คีบ อันนี้เป็นขาดีฮะเป็นตัวที่ออกไปหาแบตเตอรี่ฮะ ทีนี้มาดูฮะ ตอนนี้เปิดไฟก่อนเปิดสวิตช์ก่อนฮะ ใช้ไฟอยู่ ประมาณ12โวลต์นะครับ ดูนะครับขึ้นแล้วสัญญาณขึ้นฮะ ดูความถี่กับพี่ฮะดูสัญญาณครับ ตอนนี้สัญญาณตัวที่1ฮะ อันนี้สัญญาณตัวที่1นะครับ ขาดีให้ชัดๆนะฮะ ขา E ขา G นะฮะอันนี้ขา G ครับสายสีเหลืองเป็นขา G ฮะ ดูครับคลิปขา G ฮะสัญญาณขึ้นฮะ สัญญาณมีแค่นี้ฮะสัญญาณ พัน ตัวที่1ฮะ ตัวที่1ทีนี้มาดูสัญญาณพันตัวที่2ครับ ดูสัญญาณพันตัวที่2ครับอันนี้ เพิ่มมาจากตัวที่1ฮะ ดูนะสัญญาณพันตัวที่2โอเคฮะดูมาเห็นไหม อันนี้สัญญาณพันตัวที่2ฮะแรงกว่าเยอะฮะ2ตัวเป็น double ฮะ ขึ้นมาเป็นพันทีนี้จะเอาตัวที่1กับตัวที่2มารวมมันฮะดูว่าสัญญาณพันจะเป็นยังไงครับ ดูนะครับ นี่เอามารวมมานะ ตัวที่1ตัวที่2รวมมาเห็นไหมฮะ สัญญาณพันตัวที่1ตัวที่2รวมกันฮะแรงกว่าเดิมฮะ ตัวที่1จะมีนิดเดียวฮะทีนี้ตัวที่2รวมกันฮะดูครับ แรงมากฮะอันนี้ปรับอยู่ที่คูณ2ฮะลองปรับไปคูณ5นี่ฮะเป็นคูณ5มันอยู่ที่ประมาณกี่โวลต์ผมไม่แน่ใจฮะเพราะยังใช้ไม่ชำนาญเท่าไหร่ ว่าอันนี้ปรับมาที่คูณ2เหมือนเดิมครับ นะจะเห็นตัวมันใหญ่หน่อยทีนี้ถ้าเอาวงจรที่2ออก มันก็จะเหลือนิดเดียวครับ อันนี้เอาสายวงจรที่2ออก มันก็จะเหลือนิดเดียวครับ ถ้าปรับคูณ1มันจะเพิ่มขึ้นมาตอนนี้ไม่ได้ปรับอยู่ที่เดิม อยู่แค่นี้ทีนี้ถ้าเอาวงจร2มาเพิ่ม อันนี้พันสองฮะ จะแรงฮะแต่ความกว้างจะเยอะแต่ถ้ามาตัวนี้มันจะ ถ้าใส่สวิตช์เข้าไปปรับ ความกว้าง เป็นวิดของมัน อันนี้เป็นความถี่อีกความถี่หนึ่งฮะดูว่ามัน เท่าไหร่ความถี่ไม่ขึ้นฮะเป็นเฮิร์ตอยู่ฮะ คงไม่เยอะฮะ เป็นกระตุกฮะ นี่ฮะขึ้นมาเป็นสัญญาณกระตุกเฮิร์ตจะขึ้นมาเป็นครั้งๆฮะ ทีนี้เราจะเร่ง สัญญาณครับขึ้นมาแล้ว ประมาณ79เฮิร์ตครับ ความยาวจะนิ่ง อันนี้ถ้าเราลดลงมาก็จะกระพริบ เป็นสัญญาณพันแบบกระตุก ครับ วันนี้ก็มีมาให้ดูแค่นี้นะลองไปหาดูฮะวงจรมีฮะวงจร NE 55นี้ก็มาพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงใช้งานได้ครับ อันนี้มาแนะนำให้ดูแค่นี้แหละครับ เป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆอันนี้ผมก็ทดลองทำไป แต่ของผมใช้4ความถี่ความถี่เดียวกันแต่ใช้ NE 5 4ตัวฮะ ทำงานได้เร็วขึ้นแรงขึ้นครับ อันนี้แค่2ตัวฮะแรงขนาดนี้ฮะทีนี้จะออกให้ดูนะฮะ อันนี้ตัวที่1ตัวเสริมฮะตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะ ความถี่ อันนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มีเท่าไหร่ มีนิดเดียวฮะพอเสริมตัวนี้เข้าไปจะแรงขึ้นนะ เห็นไหม แรงมากครับ ความแรงแรงขึ้นนะแต่ความถี่เดียวกันฮะ ครับ ก็ขอจบแค่นี้เพื่อนสมาชิกท่านไหนอยากทำก็ลองไปเปิดดูค้นดูใน YouTube ฮะวงจรเขามีอยู่ เพิ่มแต่ก็ต้องมาพลิกแพลงกันเองครับ ครับสวัสดีครับ